โอเคครับ ก็กลับมาพบกับอุบะอุบะนะครับ ที่เดียวที่เดิมที่เซิร์ฟไม่ใช่ดิโอ้มันทำมันติดปากนะกับ One Killer TV นะครับ ที่เซิร์ฟ304 นะครับ ก็ พอดีผม ลองต่อสู้เพื่อนเก่านะครับศึกกระชับมิตรเพื่อนเก่านะครับนี่ก็คือคุณบอจูนะก็คือได้ที่ 1 มานะครับ ผมก็เลยจะพามาดูนะว่าของผมตอนนี้พลัง 250 กว่าล้านเนี่ยชนะ 300 กว่าล้านได้ยังไงนะครับ ใช้ทีมแบบไหนแล้วก็ ที่สำคัญคือความแน่นเนี่ยเขาแน่นกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนที่มันจะต่างกันเยอะนะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้ ผมว่าเขาต้องมีแล้วแน่เลยอะเราลองทุกคนลองดูเอาละกันนะครับ ว่าเขาน่าจะมีหรือเปล่า ตัวไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยซึ่งผมยังไม่มีนะมันหายากมาก มันสะสมยากสุดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ Result นะ แล้วก็นี่ อ่ะเริ่มเกมนะครับ ทีมที่ผมใช้นะก็คือเนื่องจากว่าผมเพิ่งกลับมาเนาะแล้วก็ มันไม่ได้ตาม meta มันไม่ได้ตาม meta เพราะฉะนั้น Hellfire Flame ผมจะไม่มี เกลวินผมก็จะมีแค่ part 1คนเก่าเขาเปิดไว้ part 1นะครับซึ่งพอ part 1เนี่ยแล้วไม่มีอาวุธด้วยเนี่ยความเร็วมันสู้ไม่ได้นะผมก็เลยใช้เป็นตัว Dark Shine แล้วก็ตัวนกไฟนะครับ ที่ใช้ แบบนี้เพราะว่า Dark Shine เนี่ยจริงๆมันใช้ได้ดีมากเลยนะใน meta แฟตอะ เพราะว่า เวลาแฟตมันโจมตีมันไล่ตีอะแล้วมันโดนสะท้อนของ Dark Shine อะทำให้แฟตมันติดโล่เร็วครับ แฟตมันจะโดนผาดเลือดเผาเลือดแล้วก็ติดโล่เร็วใช่แต่ว่าไอตัว Dark Shine เนี่ยโล่ของ Dark Shine จะไม่สามารถทำให้แฟตตายได้ในนาทีสุดท้ายนะหมายถึงว่า คือทำให้มันติดโล่อะเลือดหมดจนติดโล่อะได้แต่ถ้าเกิด โล่มันหมดแล้วอะมันจะไม่สามารถแบบสะท้อนจนตายได้ นึกออกปะเพราะฉะนั้นแต่แค่ทำให้แฟตติดโล่เร็วมันก็แบบดีสุดๆแล้วนะครับแล้วก็นกที่ผมใช้นกแล้วมันโอเคอะเพราะว่า แฟตมันตายไว แฟตเนื่องจากมันบางแล้วมันตายไวใช่ป่ะการที่มีนกเนี่ยมันทำให้แบบบางทีชุบแฟตมาได้แล้วมันก็โอ้โห600กว่าล้าน แฟตปาดที600กว่าล้าน นกมันก็จะช่วยชุบแฟตอะไรเงี้ยหลักๆนะครับของผมเพราะผมจริงๆผมไม่มีตัว meta ถ้าเกิดผมมี Hellfire Flame อ่ะผมก็คงจะใส่เหมือนเขาแหละนะครับ <laughs> แต่มันไม่มีนะแล้วดูดิเขาปาดมาทีนึงอ่ะ โคตรจะแรงนะแล้วเกมเนี่ยเวลาพลังมันต่างกันมากอ่ะมันคูณไอเนี่ย คุณสังเกตไหมไอที่เราอัพ เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมี defense special defense กับ special attack อ่ะนั่นแหละคือมันเป็นตัวคูณเวลาพลังต่างกันมากนะครับ ออกปะ สมมติเวลาพลังต่างกัน100 ล้านอ่ะมันจะเหมือน คือคนที่พลังน้อยกว่าจะเหมือนตีกับ เขาเรียกว่าอะไรตียังไงก็ไม่เข้าอ่ะอีกฝั่งหนึ่งดูเหมือนถึกมากแต่ว่าไอ้คนที่พลังเยอะกว่าจะตีเราแบบเหมือนกระดาษเลยอ่ะเนาะปะ นะครับอ่ะดูไปนะผมก็พูดไปดูไปนะไม่รู้จะพูดอะไรนะก็พูดไปเรื่อยนะครับ เนี่ยเห็นไหมอ๋อแฟดเขาติดโล่นะ แล้วก็โบลอสอัดไปครับ โบลอสเบาๆนะ ส่วนใหญ่ของทีมผมเนี่ยจะใส่เป็น HP เป็นเซต HP เกือบหมดนะครับก็จะมีแค่แฟดที่ใส่เป็นโจมตีอย่างเดียว เพราะเหตุผลที่ผมทำแบบนั้นเพราะว่า ผมต้องการให้ พอถ้าเกิดแฟดใส่เป็นโจมตีตัวเดียวมันจะตายง่ายใช่ป่ะนกมันจะได้ชุบแต่แฟดตัวอื่นมันจะได้ยืนได้เนาะถ้าเกิดว่า ตัวอื่นใส่แบบ เป็นสายโจมตีแล้วมันบางแล้วมันตายไวมันก็จะไปแย่งนกมันก็จะไปชุบตัวนั้นมาแทนที่มันจะได้ชุบแฟดเยอะอะไรเงี้ยเนาะกว่า นะครับ อ่ะนกฆ่าไป ซึ่งแล้ว rune อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะ ไอเนี้ยของผมอ่ะ rune เจาะของผมอ่ะมีแค่ครั้งเดียวเพราะยังไม่เลเวล4แต่ rune เจาะของเขาอ่ะมี2ครั้งนะครับและเจาะทีนึงอ่ะโอ้โหโคตรมหาโหดเพราะว่า มันดูจากอะไรมันดูจากโจมตีของทีมรวมเหรอแต่ว่ามันมหาแบบ เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเกิดเป็นยูกิก็ Thunderbolt อ่ะคือ ฟาดทีนึงหายทั้งสนามเราได้เลยอ่ะ แบบโคตรแรงนะครับอันนี้คือความต่างชั้นกันเพราะว่าเขาโคตรจะแข็งแกร่ง นี่ดูผมดู rune ไอ้ rune เจาะผมกระจอกงอกง่อยมากแบบ ทำอะไรไม่ได้อะเรา <laughs> ในขณะที่ rune เขาเจาะถึงคือหายทั้งสนามอะหายทั้งแผงอะของผมอะ ก็เน้นปัดปาดไปเรื่อยๆปัดปาดชุบชุบปัดปาดชุบชุบอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ให้เนื่องไอ้ แฟดเขาปาดมาก็ให้โดนสะท้อนโล่ของไอ้ตัวดาร์กชายไปเองนะจะได้ตายเยอะๆบ่อยๆนะ เจอกับคนโหดกว่าก็ นั่นแหละเนี่ยเห็นไหมตายละ แล้วเขาปาดแรงจริง เขาใส่แฟดเป็น attack ล้วนนะครับเป็นสาย attack ล้วน โอ้ Hellfire Flame คือโคตรแรง Hellfire Flame เนี่ยผมไม่เข้าใจเลยผมโคตรแรงมาก ยังไงครับ ใครแบบว่า อันนี้คือเนี่ยใครดูก็ว่าแพ้ผมก็ว่าแพ้ผมว่าฮะ ตอนผมกดแบบผมกดอ้าว มันชนะได้ไงวะอ่ะเดี๋ยวลองดูไปหน่อยละกันนะครับว่ามันชนะได้ไงดูสภาพทีมผมก่อน แต่ก็ยังโชคดีนะที่นกมันแบบเลือกชุบแฟดมานะ เห็นไหมมีเกมพลิกครับนกชุบแฟดมาแล้วไปปาดแฟดเขานะ นี่ อันนี้โบลอสก็ เรา ทำไมโบลอสมันตีเบาก็ไม่รู้ ถ้าเกิดตีแรงกว่านี้แฟตเราอาจจะแบบไม่รอดแล้วนะมองเท่ง แต่ว่าเมื่อกี้อาจจะติดบล็อกหรืออะไรสักอย่างนะครับ อ่ะตีทีเราสวนบ้างละ นี่โบลอสเราจะตีกระจอกงอกง่อยมากนะครับ แต่ Hellfire Flame ตายไปได้ก็โอเคนะ แล้วเขายังเหลือโล่อีกเพียบ เหลือโล่อีกเพียบจริงๆ เพราะว่ามันมีทั้งตัวโล่ของโกเคสึใช่ป่ะ แล้วก็โล่ของไอตัว ไอ้นั่นแหละ ไอ รูนนั่นแหละนะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือยัง แต่ผมว่ามีแล้วแหละ ไอรูนอันนั้นน่ะนะ ผมว่าเขามีแล้วแหละ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบ โล่มันไม่หายสักทีอะ โล่ติดแล้วติดอีกติดแล้วติดอีก ผมก็เลยว่ามีไม่ได้นับเหมือนกัน ทุกคนลองนับให้หน่อยว่าเขาติดโล่ไปกี่ครั้งต่อตัว มันได้บวกไอ้นี่เข้าไปด้วยปะมันได้บวกแบบรูนอันนั้นเข้าไปด้วยปะแต่ผมว่ามีอะ เพราะว่าเขาแบบโหดจัดนะครับ เกมมันก็พลิกตรงที่ว่า แพทเรายังอยู่ยงคงกระพันแล้วก็รอดชีวิตมาได้นะครับ ในขณะที่แฟดเขาไปหวันแล้ว เนี่ย แล้วต่อให้ติดโล่อะการที่แฟดปาดอะมันก็แบบปาดไอ้นี่เลือดม่วงไปได้ คือต่อให้คิงจะ buff เลือดม่วงมาแล้วแฟดได้ปาดเลือดม่วงก็หายอยู่ดี แม้จะอยู่ในโล่เลือดม่วงก็หายได้นะครับ แฟน เอ้ยไม่ใช่แฟน แฟดผมเริ่มได้ทำการสะสมเม็ดม่วงขึ้นมาแล้ว เริ่มทำการสะสมเม็ดม่วงจากการมีคิงแล้ว นี่ เริ่มยืนไหวอะเริ่มยืนไหวครับ เพราะว่าเริ่มได้สะสมเม็ดม่วงแล้ว เนี่ยดูโล่ โล่คือแบบ โล่เยอะ โล่แยะ ไม่ด้วยความที่เขาถึกด้วยแหละ คือมันถึกมากไอตัวพวกเนี้ย แล้ว ตีกว่ามันจะติดโล่ใช่ไหม มันก็เลยดูเหมือนโล่เยอะ แต่จริง late game ไอพวกนี้เป็นตัวสาย HP หมดเลย เพราะมันไม่ติดโล่ตั้งแต่ต้นเกมไง มันก็เลยมาติดโล่หลังๆ แล้วมันก็เลยดูเหมือนทำไมโล่มันเยอะมันแยะจัง อาจจะเป็นไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ ผมน่าจะเริ่มได้เปรียบแล้ว เพราะว่าตัว damage เขาถ้าเกิดโกตายโบลอสตายก็จบข่าว นะ คิงต่อให้คิง buff เลือดม่วงมาก็แฟดปาดทิ้งอยู่ดี คิงเรา buff เลือดม่วงไปบ้าง แต่ทีนี้เขาไม่มีแฟดสวนแล้วไง ยิ่งแบบยิ่งถึกเข้าไปยิ่งอะไรยิ่งเพิ่มเลือดเข้าไปใหญ่ยิ่งแบบ นั่นแหละ ยิ่งไม่ตายง่ายอ่ะ โบลอสไปหวันแล้วครับ มันก็อาศัยจริงๆอ่ะมันก็แบบ ถามว่า comp นี้มันก็ถามว่าดีไหมคือมันสามารถพลิกแบบมีจังหวะไอ้นี่ได้เว้ยจังหวะ miracle อ่ะ จังหวะแบบมหัศจรรย์ได้ อย่างเช่นนกชุบแฟดอย่างนี้แต่ว่าก็มีหลายครั้งครับที่นกไม่ชุบแฟดนกไปชุบตัวอื่นจนแบบแฟดไม่สุดท้ายแล้วแฟดไม่มาก็แพ้ไปอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าเกิดใช้ทีมถ้าเกิดไม่มีนกเนี่ย แฟดตายแล้วตายเลยคือไม่มีโอกาสคือยังไงแฟดเราก็ตายก่อนอยู่แล้วครับถ้าเกิดเจอทีมที่มันโหดกว่าเราขนาดเนี้ย นึกออกปะทีมที่มันห่างจากเราแล้วแน่นปึกกว่าเราขนาดเนี้ยยังไงแฟดเราก็ตายก่อน หรือแฟดเขาตายก่อนเดี๋ยวโดนโบลอสสอยโดนเฮลไฟเฟมระเบิดเผาไหม้สอยยังไงแฟดเราก็ตายครับ แต่ว่าการมีนกเนี่ยมันเหมือนแบบทำให้มันมีจังหวะมหัศจรรย์ที่แบบว่า พอจะเอาคืนได้ในจังหวะที่ถ้ามันถูกต้อง ถ้าจังหวะมันสวยมันจะเอาคืนได้แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่สวยหรอกครับนานๆทีมีสวย เนี่ยจังหวะเนี้ยมันสวยผมก็เลยแบบ ใช้โอกาสนี้อัดมาให้ดูนะเพราะว่าถ้าเกิดรอบอื่นๆผมก็คงจะแบบไม่น่าจะจังหวะสวยแล้วชนะได้แล้วแหละมั้งผมว่านะ อ่ะ ก็ชนะขึ้นอันดับ1ไปนะครับก็เป็นศึกแมตช์ทักทายเพื่อนเก่านะคือไม่ได้เล่นมานานนะครับตัวก็ไม่ครบ meta แต่ก็ยัง หาทีมมาแบบพอได้พอฟัดพอเหวี่ยงมีจังหวะแบบ miracle อ่ะมีจังหวะมหัศจรรย์ที่พอจะล้มได้นะครับก็สนุกสนุกกันไปผมให้ไม่เกินเนี่ยไม่เกินสัก2ชั่วโมงหรอกเดี๋ยวเขาก็มาตีคืนละผมก็แพ้เหมือนเดิมนะครับโอเคก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับช่วงนี้ผมก็ดูแล ID นี้อยู่นะครับใครที่แบบอยากคุยก็ทักทายเข้ามาใน friend ก็ได้แล้วก็หรือก็เม้น คอมเมนต์ผมก็ได้นะครับก็ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
Taste of your own medicine.
โอเคบ๊ายบาย
Hey girl, bring it back, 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 bring it back, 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 back.